ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครปฐมค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระระดับพระครูนะคะคือมีคนไปเห็นว่าขึ้นรถเก๋งไปกับสีกาแล้วก็พลอดรักกับสีกาที่มีสามีแล้ว
โอ้
โอ้โหโดยแบบไม่อายใครเลยอยู่ในรถอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วยังไงรู้มั้ยญาติสามีสีกาเขาเห็น
อืม
แล้วเขาก็แจ้งตำรวจ ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบตำรวจสภ.เมืองนครปฐมค่ะรถเก๋งสีขาวคันนี้จอดอยู่ข้างรั้วโรงเรียนบำรุงวิทยานะคะที่อำเภอเมืองนครปฐมได้รับแจ้งว่าเห็นพระอยู่ในรถกับสีกาและพลอดรักกันอยู่ในนั้น พอเปิดประตูรถ มีพระอยู่จริงๆเป็นพระครูมีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดนครปฐมนั่งอยู่เบาะหลังนะคะ ส่วนเบาะนั่งคนขับ มีผู้หญิงจริงๆขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางเอเธอมีสามีแล้วด้วย
ครับ
สอบถามพระรูปนี้บอกว่า ก็พูดคุยกันกับนางเอมาสักระยะหนึ่งแล้วยอมรับว่าคุยกันมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็นัดให้มารับแล้วก็ขึ้นรถกันมาสองคน และยอมรับด้วยค่ะว่ามีการถูกเนื้อต้องตัวกันจริงๆตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปพบพนักงานสอบสวนและประสานพระวิญญาธิการหรือตำรวจพระนะคะมาสอบสวนเพื่อดำเนินการทางสงฆ์นักข่าวก็พยายามจะถามว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรพระรูปนี้บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบค่ะ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แล้วค่อยคุยกันนะ
ที่อยู่วัดไหนครับเนี่ย
วัดพระปฐมเจดีย์
และอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปละค่ะญาติสามีของนางเอเห็น
ครับ
คือญาติของสามีเนี่ยบอกว่าสังเกตพฤติกรรมของนางเอมาสักพักใหญ่ๆ ก็พยายามสืบหาความจริงจนมาเจอว่านางเออยู่ในรถกับพระสองต่อสองเลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ คือเขาก็บอกว่าก็เข้าใจนะว่าเอาผิดทางอาญาอะไรคงไม่ได้แต่ก็อยากให้รับโทษทางสงฆ์อยากจะให้สึกไปเลยเป็นพระระดับนี้ต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำไม่ควรทำซึ่งพระรูปนี้ก็ยอมรับสารภาพแล้วก็ยอมสึกนะคะตำรวจก็เลยพาไปที่วัดพระปฐมเจดีย์เพื่อให้พระผู้ใหญ่ทำการลาสิกขาให้ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามท่านรองเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ท่านบอกว่า
ท่านเป็นพระที่เรียบร้อย
ส่วนตัวเสียดายพระครูรูปนี้
ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ฐานะดี
บวชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะ
ส่งเสียให้ลูกเรียน
โอ้โฮ
บวชมานานนะ
จบปริญญาตรีแล้ว
ทำงานดีด้วย
ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
อืมทำงานดี เรียนดี แต่ก็ทำผิดก็ต้องรับผิดไปก็ต้องตามนั้นก็จะไม่ช่วยอ่ะก็ถือว่าผิดอ่ะแล้วเขาก็ยอมรับผิดจริงๆด้วยแล้วการกระทำแบบนี้ท่านรองเจ้าอาวาสบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะ
อืม
ก็วัดเองจริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก ทางคณะสงฆ์อ่ะ
พระที่เรียบร้อย
ก็จะไม่ให้เขากลับมาบวชอีกแล้วแหละเ
ครับ
ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ฐานะดี
พราะว่ามีประวัติติดตัวไปแล้ว
ท่านเป็นพระที่เรียบร้อย ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ฐานะดี ส่งเสียให้ลูกเรียนจบปริญญาตรีแล้วจึงมาบวชก็เขาก็ ก็ยอมรับจ้ะไม่ว่าที่ไหนก็บวชไม่ได้จ้ะ มันจะมีประวัติอยู่ เดี๋ยวนี้มันประวัติเป็นเช็คปั๊บเดียวใครไปบวชที่ไหนไม่ได้บวชให้ไม่ได้แล้วจ้ะ
นายสมพงษ์ค่ะเจ้าหน้าที่องค์พระปฐมเจดีย์บอกว่าตกใจมากเพราะพระรูปนี้โอ้โหเท่าที่เห็นคืออยู่ในศีลในธรรมบวชมานานมากเป็นพระนักปฏิบัติคือชาวบ้านนับถือมาก
ครับ
คือทุกคนก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนรถเก๋งสีขาวที่มารับ เห็นเป็นประจำมารับมาส่งบ่อย ก็จริงๆตัวนายสมพงษ์บอกว่าคือไม่ได้คิดอกุศลอะไรไงคือคิดว่าอ๋อลูกศิษย์คงมาหามารับพระไปทำธุระหรืออะไรพอเห็นข่าวแล้วก็งงเลยอ่ะก็ก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
เคยเห็นว่าเออท่านท่านท่านมากับรถคันนี้ เวลามาฝั่งเนี้ยมามามาประชุมงานมาอะไรแต่เราก็คิดทั่วไปว่าเป็นรถโยมช่วงหลังๆเนี่ยเวลานั้นจะเป็นรถคันนี้มามาส่งมาอะไรเราก็คิดว่าเหมือนรถมาก็อาจจะไปธุระกับโยมมาแล้วก็กลับมาเพราะว่ามาส่งเสร็จเนี่ยก็ออกเลยตกใจตกใจแม้แต่ญาติโยมที่ที่เคยไปปฏิบัติธรรมกับท่านอ่ะทราบข่าวก็ตกใจ
ก็สึกไปเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยจะสามารถแจ้งข้อหาดำเนินคดีอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่ามันก็อาจจะมีประเด็นหนึ่งก็คือไปยุ่งกับเมียชาวบ้านไง
ครับ อ๋อ
นางเอนี่มีสามีอยู่แล้วไงก็ไม่รู้ว่าสามีนางเอจะแบบไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไรหรือเปล่า
ครับ สึกแล้ว
อืม
บวชอีกก็ไม่ได้